สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้จะมีข่าวสองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่รัฐฉานเหนือครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ ข่าวประเด็นร้อนแรงของวันนี้นะครับกองทัพพม่าไล่ไปทิ้งระเบิดใส่พวกเดียวกันในพื้นที่รัฐกะฉินครับ ด้านพม่าได้ตายไป สี่สิบ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก แปดสิบ นายนะครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวที่หนึ่งกันก่อนนะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานเหนือเมืองสีป้อนะครับ พี่น้องใกล้กับแถวโรงพยาบาลในเมืองสีป้อนะครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ ในแถวโรงพยาบาลในเมืองสีป้อครับพี่น้อง เมืองสีป้ออยู่ทางภาคเหนือของรัฐฉานไทยใหญ่ครับพี่น้อง เมืองสีป้อจอกแมแล้วก็น้ำตู่ครับ ในพื้นที่นี้นะครับได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็ในตั้งแต่กองทัพพม่าเข้ามายึดอำนาจนะครับ ก็ทำให้เกิดระเบิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็บ่อยครั้งครับในพื้นที่เมืองสีป้อรัฐฉานภาคเหนือครับ เหตุเกิดระเบิดครั้งนี้นะครับ ในเมืองสีป้อเมื่อวานนี้นะครับ แถวใกล้ๆกับโรงพยาบาลของเมืองสีป้อนะครับ แต่รายงานข้างต้นยังไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรครับพี่น้อง ยังไม่มีรายงานนะครับ ก็รอข่าวยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเหตุระเบิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองสีป้อรู้สึกไม่ปลอดภัย และต่อจากนี้ไปก็ต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก็ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มไหนกันแน่นะครับ กลุ่มสารเหนือ เอฟ พี พี หรือว่ากลุ่มประลอง ที เอ็น แอล เอ หรือว่ากลุ่มกองทัพโจรหรือว่ากองทัพพม่าครับพี่น้อง เพราะว่าในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ มีกองกำลังเต็มไปหมดครับวันนี้ กลุ่มสารเหนือ เอฟ พี พี และกลุ่มประลอง ที เอ็น แอล เอ และกลุ่มกองทัพโจรกองทัพพม่านั่นเองครับพี่น้อง ก็ต้อง รอดูสถานการณ์ต่อไปครับ ก็อยากให้พี่น้องในเมืองสีป้อของเรานะครับได้ ระมัดระวัง โตกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากวันนี้กองทัพพม่ายึดอำนาจ และ บ้านเมืองวุ่นวายนะครับ ก็ จะมี อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ในพื้นที่ รัฐฉานต่างๆของเรานะครับ ก็อยากให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ เมืองสีป้อของเรา ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น อย่า ประมาทนะครับ เราทุกท่านจะปลอดภัยครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นร้อน ของวันนี้กันดีกว่านะครับ เกิดเหตุ กองทัพพม่านะครับ มาทิ้งระเบิดใส่พวกเดียวกันครับพี่น้อง ในพื้นที่เมืองหมอกรัฐกสินครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพพม่า เข้ามาทิ้งระเบิดอีกหลายรอบนะครับ แต่ มาทิ้งระเบิดใส่พวกเดียวกันครับ ทำให้กองทัพพม่าได้ตายไป สามสิบ นายครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ แปดสิบ นายครับพี่น้อง ผมคิดว่ากองทัพพม่าอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านั้น ฐานทัพแห่งนี้นะครับ กองทัพ กสินหรือว่า เค ไอ เอ ครับ สามารถยึดพื้นที่ ฐานของกองทัพพม่าใน เมืองหมอกนี้ได้นะครับ ต่อมากองทัพพม่า ไม่สามารถเสริมกำลังเข้ามาทาง พื้นดินหรือว่าทางบกได้นะครับ มีทางเดียวที่กองทัพพม่าจะเข้ามาในรัฐกสินได้ นั่นก็คือ เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ครับพี่น้อง แล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับกองทัพพม่าก็มาทิ้งระเบิดอีกใน ว่านเมืองหมอกนะครับ ก็ทำให้ มาทิ้งระเบิดใส่พวกเดียวกันนะครับทำให้กองทัพพม่าหรือว่ากองทัพโจรครับพี่น้อง ตายไปทันที สามสิบ คนครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปอีก แปดสิบ นะครับ การสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐกสินครับ ไม่ว่าจะเป็นใน เมืองหมอก เมืองมิจินา และ เมืองไดจ่านะครับ ก็ เป็นพื้นที่ รัฐกสิน และสู้รบกันมานานครับพี่น้องกับกองทัพพม่านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นมาครับ ถึงวันนี้วันที่ แปด พฤษภาคมครับ อีกสองวันก็จะครบ หนึ่งเดือนนะครับ การสู้รบที่เกิดขึ้น ก็ถือว่ายาวนานครับพี่น้อง ตั้งแต่กองทัพพม่า เข้ามายึดอำนาจในรัฐกสินครับ ตั้งแต่นั้นมาครับก็มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากกองทัพพม่า วันนี้ไล่อ่อนแอลงไปมากครับพี่น้อง กองทัพพม่าไม่กล้าเสริมกำลัง เข้ามาในรัฐกสินทางพื้นดินแต่ว่า มาทางรถนะครับ วันนี้ก็มาทางอากาศอย่างเดียวนะครับ มาทางเครื่องบินรบและ เฮลิคอปเตอร์นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็กองทัพกสินหรือว่า เค ไอ เอ นะครับไล่ สอยเครื่องบินรบหรือว่า เฮลิคอปเตอร์นะครับของกองทัพพม่าไล่ลงไปหนึ่งคันนะครับ พี่น้องก็ไล่ทราบกันไปแล้วนะครับ กองทัพกสินถือว่าเป็นกองทัพที่ชำนาญการรบ และ รบทีไรก็มักจะชนะกองทัพพม่าตลอดครับพี่น้อง เนื่องจากกองทัพพม่ารบไม่เก่ง กับทหารด้วยกันนะครับ เก่งกับพี่น้องประชาชนผู้ที่ไม่มีอาวุธอะไร มีแค่มือเปล่านะครับ วันนี้กองทัพพม่า เก่งครับกับคนมือเปล่าครับ แต่ถ้าจะมาสู้กับทหาร กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เท่าที่ผมยังเด็กแล้วก็ถึง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นกองทัพพม่าชนะแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ในพื้นที่รัฐต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐกสินรัฐสานรัฐกะเหรี่ยงครับ กองทัพพม่าสู้รบกับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทางพื้นดินไม่เคยชนะแม้แต่ครั้งเดียวครับ สุดท้ายกองทัพพม่าใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดทุกครั้งนะครับ เนื่องจาก ไม่สามารถเอาชนะ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคพื้นดินได้นะครับ วันนี้ก็ แสดงให้เห็นว่ากองทัพพม่าอ่อนแอลงทุกวันนะครับ อีกไม่นาน กองทัพของกบฏมินออนไลน์ต้องพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์แน่นอนครับพี่น้อง ครับก็จะมาปิดท้ายด้วยเรื่องของ กองกำลังเอกราชกสินหรือว่า เค ไอ เอ ครับ วันนี้ก็ มีพันธมิตรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ พี่น้องนั่นก็คือกองกำลัง โกก้างนะครับ โกก้างก็ อยู่ทางภาคเหนือของ รัฐฉานเช่นกันครับ ติดกับประเทศจีนครับ กองกำลังโกก้างและ กองกำลังปะหล่องนะครับ ที เอ็น แอล เอ ก็ มีข่าวมาว่าเข้ามาร่วมกับกองทัพกสินหรือว่า เค ไอ เอ นะครับ ก็มา เป็นพันธมิตรกันไว้นะครับ วันหน้า เพื่อที่จะได้จัดการกองทัพพม่าง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ก็ มีข่าวออกมาว่าอย่างนั้นนะครับ กองทัพ โกก้างและกองทัพ ปล่อง ที เอ็น แอล เอ นะครับไล่เข้ามาร่วมกับกองทัพกสิน เค ไอ เอ ครับวันนี้นะครับก็รู้รู้กันต่อไปครับพี่น้อง วันหน้านะครับกองทัพพม่า จะอยู่ไป อีกนานแค่ไหนครับในรัฐกสินครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับกองทัพพม่าจะต้อง หมดไปครับกำลังพลที่มีอยู่ สี่แสนนาย วันนี้นะครับเริ่ม เหลือน้อยลงทุกวันครับพี่น้อง วันนี้ผมคิดว่า มีไม่ถึงแน่นอนครับสี่แสนนาย วันนี้จะเหลือสัก กี่พันกี่หมื่นนาย ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ครับก็จะมาปิดท้ายด้วยอีกข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับพี่น้องวันนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่า นักบินของกองทัพพม่าหรือว่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับปฏิเสธ ไม่ยอม ขับเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับไม่รู้ว่า โกโลนยิงหรือว่ายังไงกันแน่ครับวันนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าอย่างนั้นนะครับ นักบินของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับประมาณแปดสิบนายเลยกันครับไม่ยอมรับความสั่งของ กบฏมินอ่องหล่ายนะครับปฏิเสธที่จะขึ้นบินเพื่อจะมาทิ้งระเบิดในพื้นที่ รัฐต่างๆนะครับ รัฐฉาน รัฐกสินและรัฐกะเหรี่ยงครับพี่น้อง วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ นักบินของกองทัพโจรหรือว่ากองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ไม่ยอมรับความสั่งของมินอ่องหล่ายนะครับ ก็รอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องข่าวนี้ เป็นจริงแค่ไหนครับก็ มี ข่าวออกมาอย่างนั้นนะครับก็รอดูกันต่อไปครับพี่น้องว่าข่าวนี้ จะเป็นจริงแค่ไหนครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับต่อไปพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐต่างๆก็ คงปลอดภัยกันมากขึ้นนะครับถ้านักบินของ กบฏมินอ่องหล่าย ปฏิเสธที่จะขับเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ เข้ามาทิ้งระเบิดอย่างพื้นที่รัฐต่างๆของพี่น้องเรานะครับก็ ถือว่าเป็นข่าวดีครับแต่ ก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับพี่น้อง ก็เอาใจช่วยนะครับพี่น้องกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ของเราต่างๆนะครับ กองกำลังกสินกองกำลัง ไทยใหญ่ของเรานะครับแล้วก็กองกำลัง สหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ครับก็เป็นกำลังใจให้ ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์สู้ต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม และเข้ามาให้กำลังใจผมเสมอมาครับในวันนี้ก็สวัสดีครับ